สวัสดีครับ คลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนวิธีการตั้งชื่อซ้ำในเกม Rov นะครับ ซึ่งเกม Rov เนี่ย โดยปกติแล้วนะครับ จะไม่สามารถตั้งชื่อซ้ำกับคนอื่นได้นะครับ ถ้าหาก มีคนตั้งชื่อ ไว้ก่อนแล้วนะครับ เรามาตั้งซ้ำเนี่ยกับคนอื่นไม่ได้นะครับ แต่เทคนิคของผมเนี่ยก็จะใช้ในส่วนของอักษรล่องหนนะครับ เข้าไปเติมด้านหลังนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ทำการ Copy ชื่อของผมก่อนนะครับ ตรงนี้นะฮะ อ่า Copy ชื่อไปแล้วนะ แล้วก็เข้าไปค้นหาเพื่อนนะครับ อ่า เพื่อนนะครับ อ่า ลองค้นหานะครับ จะเห็นว่าถ้าผมวางไปแล้วเนี่ย มันจะมีอักษรล่องหนต่อท้ายด้านหลังนะครับ ประมาณตัวสองตัวนะครับ เห็นไหม อยู่ตรงนี้นะฮะ ลบไปก็เห็นนะฮะ อ่า เอาตรงนี้เนี่ย ก๊อปด้านหลังของผมเนี่ย เอาไปตั้งชื่อนะครับ ตามที่ต้องการได้เลยนะครับ สมมุติว่า aiywarin เนี่ย ก็ ดูนะครับ คนแรกที่เขาตั้งไว้นะครับ อ่า ก็จะเห็นว่าเป็นแรงบอลนะ เห็นไหมฮะ นี่นะฮะ อ่า เป็นตัวไก่ใครไม่รู้นะ อ่า แต่ถ้าชื่อเต็มนะครับ ที่ผม ไอ ดี จริงของผมเนี่ย ก็จะเป็นตัวนี้ นะครับ ลองค้นหาดูนะ อ่า จะเห็นว่า ก่อนค้นหานะครับ มันจะมีเว้นวรรคนะครับ ตรงนี้เนี่ย เราเข้ามาก๊อปชื่อของผมได้เลยนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ ตรงนี้เนี่ย สามารถตัดแล้วก็ไปตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ ปุ๊บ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  อ่า แล้วก็ลองวางดู ลองวางดูนะฮะ อ่า หายไปเลยนะฮะ อ่า วางตรงนี้ได้นะครับ เห็นไหม อ่า แบบนี้ก็ได้นะ มันจะเป็นอักษรพิเศษที่ทำให้ตัวชื่อ มันล่องหนนะครับ เอาไปต่อท้ายสามารถทำให้ตั้งชื่อได้นั่นเองนะครับ อ่า ในความเป็นจริงมันตั้งไม่ได้นะครับ แต่เราเอาอักษรล่องหนเนี่ยเข้าไปใส่ทีหลังนะครับ จึงทำให้ชื่อที่เราต้องการจะตั้งเนี่ยสามารถตั้งได้นั่นเอง อ่า ก็เป็นไอเดียการตั้งชื่อนะครับ ซ้ำกับคนอื่นนะครับ อ่ะ คลิปนี้ครับผมก็ง่ายๆนะ อ่า ไม่ยากนะครับ ก็ลองไปทำกันดูนะครับ เผื่อจะตั้งได้นะ